เชื่อไหมคะคุณผู้ฟัง ถ้าป้าบอกว่า ยาอายุวัฒนะที่พวกเราตามหากัน ไม่ได้อยู่ในขวดยาหรูๆราคาแพง แต่มันซ่อนอยู่ในท่าขยับตัวง่ายๆ ที่เราทำกันมาตั้งแต่เป็นทารก ท่าเดียวที่กระตุ้นกล้ามเนื้อกว่า สองร้อย มัด และเปลี่ยนบานพับที่ขึ้นสนิมให้กลับมาลื่นไหลเหมือนใหม่ได้ในเวลาแค่ สามสิบ วัน วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ฟังดูเหมือนเรื่องโกหก แต่มันคือเรื่องจริงที่ร่างกายคุณกำลังรอคอยอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกหลานและเพื่อนวัยเก๋าทุกท่าน เข้าสู่รายการ ทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องกับป้าแนนซี่คนเดิม
สวัสดีครับ ผมลุงแม็คขาประจำครับผม
รู้ไหมครับว่าแค่สควอทครั้งเดียวเนี่ยมันไม่ได้บริหารแค่ขานะครับ แต่มันเหมือนเป็นการกดปุ่มปลุกกล้ามเนื้อมากกว่า สองร้อย มัดทั่วร่างกายเลยนะ โอ้โห ตั้งแต่แกนกลางลำตัวไปจนถึงกล้ามเนื้อเล็ก ๆ ที่ช่วยเรื่องการทรงตัวแถมยังช่วยเผาผลาญไขมันอีกด้วย สุดยอดจริง ๆ ใช่แล้วครับ เพราะฉะนั้นการท้าทายนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การออกกำลังกายขาเฉยๆนะครับ แต่มันคือการปลุกทั้งระบบของร่างกายให้ตื่นตัวขึ้นมาเลย เขาบอกว่าถ้าการวิดพื้นเนี่ยเปรียบเหมือนราชาแห่งการออกกำลังกายช่วงบน งั้นสควอทก็คือ ราชาเงียบ ที่คุมทุกอย่างเลยครับ เพราะอะไรนะเหรอ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องขาไงครับ แต่มันเหมือนส่งสัญญาณไปปลุกกล้ามเนื้อหลักๆกว่า แปด กลุ่มทั่วร่างกายเลยนะ ทั้งสะโพก ต้นขา น่อง หลังส่วนล่าง แล้วก็แกนกลางลำตัว ยังไม่พอครับ ยังช่วยเร่งการเผาผลาญกระตุ้นฮอร์โมนสร้างกล้ามเนื้ออีก แล้วที่พีคไปกว่านั้นก็คือ มีงานวิจัยบอกว่าความแข็งแรงของช่วงล่างเนี่ย มันดันไปเชื่อมโยงกับความจำที่ดีขึ้นด้วย เออ อาจจะเป็นเพราะว่าพอเราออกกำลังกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ๆ เลือดมันก็สูบฉีดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น อะไรประมาณนั้นแหละครับ แต่แน่นอนครับว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้น สัปดาห์แรกนี่แหละครับ คือของจริง คือบททดสอบที่ร่างกายจะเริ่มส่งเสียงโอดโอยออกมาให้ได้ยินกัน มีคนหนึ่งเขาบรรยายความรู้สึกได้เห็นภาพมากเลยครับ เขาบอกว่า ขาของผมเริ่มส่งอีเมลร้องเรียนไปที่สมอง โห นึกภาพตามออกเลยใช่ไหมครับ ไอ้ความรู้สึกแสบๆร้อนๆที่กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ย ที่ใครๆก็ต้องเจอในช่วงแรก ๆ อาการแบบนี้เนี่ยทางวิทยาศาสตร์เขามีชื่อเรียกเท่ๆนะครับว่า D O M S หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือ อาการปวดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายนั่นแหละครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรเลยนะ กลับกันมันเป็นสัญญาณที่ดีซะอีกที่บอกว่า เฮ้ย กล้ามเนื้อเรากำลังปรับตัวกำลังจะแข็งแรงขึ้นแล้วนะ แล้ววันแรกๆเนี่ยอาการมันก็จะประมาณนี้เลยครับ คือต้นขาเนี่ยร้อนอย่างกับไฟ หัวเข่าก็อาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กแก๊กหรือรู้สึกสั่นๆ การทรงตัวนี่ยิ่งต้องไม่ต้องพูดถึงเลย แทบจะไม่มี ขนาดแค่จะนั่งลงบนเก้าอี้ธรรมดาธรรมดาเนี่ยยังกลายเป็นเรื่องยากเลยครับ ซึ่งไอ้จุดนี้แหละที่ทำให้หลายคนถอดใจไปก่อน แต่สำหรับใครที่อึดพอที่ก้าวข้ามความเจ็บปวดในช่วงแรกไปได้นะ ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ร่างกายจะเริ่มปรับตัว แล้วเราก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ดีๆ ของการท้าทายครั้งนี้กันแล้ว การปรับตัวของร่างกายเนี่ยมันเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับ พอผ่านไปสักสัปดาห์แรก การไหลเวียนเลือดจะดีขึ้น รู้สึกเลยว่าหัวเข่ามันมั่นคงขึ้น พอเข้าสัปดาห์ที่ สอง ระบบเผาผลาญก็เริ่มทำงานดีขึ้น ช่วงล่างก็เริ่ม firm ขึ้น แล้วพอถึงสัปดาห์ที่ สาม เท่านั้นแหละ โห การทรงตัวดีขึ้นแบบชัดเจนเลยทำให้ทุกการเคลื่อนไหวรู้สึกมีพลังแล้วก็มั่นคงขึ้นเยอะเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จากวันแรกที่การทำ ห้าสิบ ครั้งมันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วร่างกายก็ปวดไปหมด ตัดภาพมาที่วันที่ สิบสี่ ความเจ็บปวดพวกนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ ไอ้ ห้าสิบ ครั้งที่เคยว่ายาก กลับรู้สึกว่า เออ มันก็ค่อนข้างง่ายนะ ร่างกายเลิกต่อต้านแล้ว แถมระดับพลังงานนี่พุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลย ต่างกันลิบลับเลยใช่ไหมครับ เรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาก็มายืนยันด้วยตัวเองเลยนะครับ อย่างครูสอนพิลาทิส เค ที เจมส์เขาบอกเลยว่าถ้าเราทำสควอทถูกวิธีนะ มันบริหารกล้ามเนื้อหลักๆ แทบทุกส่วนของร่างกายจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะขา สะโพก ก้น แกนกลางลำตัว หรือแม้กระทั่งหลังเลยทีเดียว แล้วในสุดก็มาถึงวันที่ สามสิบ ครับ วันที่การเดินทางสิ้นสุดลง เรามาดูกันดีกว่าว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะคุ้มค่ากับความพยายามทั้งหมดที่ลงไปหรือเปล่า บอกเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันน่าทึ่งมากครับ ขาจะรู้สึกแข็งแรง มั่นคงแบบสุดๆ บุคลิกภาพก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงขึ้นไงครับ สะโพกกับก้นนี่ก็กระชับขึ้นได้รูปสวยเลย แม้แต่หัวใจก็ทำงานดีขึ้นทำให้การเคลื่อนไหวต่างๆ ในชีวิตประจำวัน กลายเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ ไปเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพในระยะยาวด้วย โดยเฉพาะสำหรับคนที่เริ่มเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน การสควอตเนี่ย มันช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆเข่า ซึ่งตรงนี้เองที่อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนได้ด้วยครับ โอ้โห ประโยชน์เยอะจริง ๆ เอาล่ะครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ไฟลุกแล้ว อยากจะเริ่มลองทำดูบ้าง เดี๋ยวส่วนต่อไปนี้จะเป็นคำแนะนำดีๆ เพื่อให้การเริ่มต้นของทุกคนปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดีที่สุดครับ เรื่องท่าเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ ต้องทำให้ถูก เริ่มจากยืนแยกเท้าให้กว้างประมาณสะโพก ปลายเท้าชี้ออกไปข้างนอกนิดหน่อย จากนั้นลองจินตนาการว่าเรากำลังจะหย่อนก้นลงไปนั่งบนเก้าอี้ที่อยู่ข้างหลังไกลๆ พยายามให้หลังตรงไว้นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงไปจนต้นขาขนานกับพื้น หรือเอาเท่าที่เรารู้สึกสบายๆก็ได้ ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พยายามให้เข่ามันตรงกับปลายเท้า อย่าให้มันบิดเข้าด้านในเด็ดขาด ส่วนการหายใจก็หายใจเข้าตอนย่อลง แล้วก็หายใจออกตอนดันตัวกลับขึ้นมาด้วยแรงจากส้นเท้าครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย แล้วก็มีเคล็ดลับเพิ่มเติมให้นิดหน่อยครับ อย่างแรกเลย ไม่จำเป็นต้องทำ ห้าสิบ ครั้งรวดเดียวนะครับ เราสามารถแบ่งทำเป็นเซตเล็กๆ ตลอดทั้งวันได้ เขาเรียกกันเก๋ๆว่า exercise snack หรือจะลองเปลี่ยนท่าสควอทดูบ้างก็ได้ จะได้ไม่เบื่อแล้วก็ได้บริหารกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆ ไปด้วย พอเริ่มรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นแล้ว ก็อาจจะลองเพิ่มน้ำหนักดู แล้วก็ที่ห้ามลืมเด็ดขาดเลยก็คือต้องยืดกล้ามเนื้อด้วยนะครับ แล้วก็ต้องคอยฟังเสียงร่างกายตัวเองอยู่เสมอ ถ้าเจ็บก็พักอย่าฝืนครับ และสำหรับมือใหม่เลย หรือใครที่อาจจะกังวลเรื่องการเคลื่อนไหว เทรนเนอร์ส่วนตัวคุณอัญญารัสเซลเขาก็แนะนำมาครับว่าให้เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยท่าเบสิก ใช้น้ำหนักตัวเราเองนี่แหละ หรืออาจจะมีอุปกรณ์ช่วยพยุงนิดหน่อยก็ได้ แบบนี้จะปลอดภัย แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดครับ สุดท้ายนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันเริ่มต้นจากแค่การเคลื่อนไหวท่าเดียวจริงๆ คำถามที่น่าคิดก็คือ แล้ววันแรกของการเดินทางครั้งนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับแต่ละคนล่ะครับ
สำหรับวันนี้ ป้าแนนซี่และลุงแม็คขอตัวไปสะสมแต้มสควอทก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ